Kom boven boven.
เนี่ย <laughs> นี่ตัวงบเครื่องบิน เนี่ย
Is nog niet op, niet op het dak.
<laughs> เครื่องบินบินต่ำเสียงสวัสดีค่ะมาค่ะ พบกันอีกแล้วมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ เอ้ยตุ๊กตาทักว่าอันเครื่องบินมันคือเสียงดังเด้อเฮ้ยวะ <laughs> แฟนแล้วเว้าหยอก <laughs> มาหัวเราะกันแต่เช้าเลยมาค่ะ มากินกาแฟน้ำเอ้ยค่ะ กาแฟดำหอมๆเด้อจ้ะเด้อมาเด้อ ฮ่ามีแหงแล้วค่ะเนาะได้กิน อันนี้เปิดไฟเด้อค่ะเปิดไฟแต่ว่าบ่ได้หมดทุกดวง บรรยากาศข้างนอกมันเป็นอากาศ โรแมนติกอากาศมืดๆนะมืดเด้อค่ะ <laughs> บ่แม่นมืดๆอากาศมืดเลยล่ะค่ะ ตอนเช้าๆทางยุโรปเด้อจ้ะเด้อก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ สภาพผมมีอัน อากาศมัน ฤดูอันใบไม้ร่วงนะย่างเข้าสู่หน้าหนาวมันก็หน้าหนาวนั่นแหละค่ะเพราะว่ามันเย็นเจี๊ยบเลย สองสามมื้อหลังอันหิมะตก โอ้ยสุดยอด ตื่นขึ้นมานี่ขาวจั๊วะ หลังคาบ้านคนก็ขาวไปคือน่ะมันหนังการ์ตูนที่เราเห็นนะคะ <laughs> เออยังไซเออฟัง มาเป็นแบบนั้นอีหลีเด้อค่ะ แต่ว่าอัน นำข้างล่างก็ขาว ขาวเป็นหิมะแห้งเนาะค่ะเนาะถ้าหิมะเปียกมันสิละลายเร็ว หิมะเปียกก็อาทิตย์ก่อนนั้นตก หน่อยนึงค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นมันเป็นอากาศเย็นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหิมะมันน่ะลง ถ้าว่ามัน ถ้าหิมะลงแล้วก็มันก็เป็นอากาศที่ว่านิ่งๆอยู่สินะคะบ่ มันก็เย็นแต่ว่ามันบ่มันบ่ถึงกับถึงว่าโอ้ยมันสิเย็น เย็นเข้ากระดูกว่างั้นเถอะป่ะแต่ว่าก่อนหิมะน่ะลงนี่มันจะมี อุณหภูมิมันลดเนาะค่ะเนาะ มันก็มีทั้งอัน มักเห็บตกอันตะเลอลมพัดอันจะมีหมดแล้วค่ะมันเป็นเข้าอันฤดูกาล ซีซั่นของอัน การเสื้อหมวกเสื้ออันเสื้อกันหนาวเนี่ยตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ เสื้อรองเท้าบูทค่ะ อุ่นๆถ้าบ่ใส่ก็ เป็นไข้เด้อค่ะบ่แม่นธรรมดาเด้ <laughs> ที่เอ่ยว่านี่ <laughs> อ่ะแต่ว่าช่วงนี้มันหิมะมันหายไปแล้วก็มันก็ <coughs> เป็นอากาศที่ว่าดูสดชื่น อันเสียงอัน เสียงบานประตูเปิดอะค่ะเด้ออันที่ว่ามัน มันเป็นออโตมาติกนะคะน้ำเหือนเอ้ยเนี่ยค่ะ หมดเวลาแล้วมันสิเลื่อนของมันเอง อ่ะ สว่างจ้านะคะสว่างจ้าก็คือข้างนอกก็ยังมืดๆอยู่ สลึมสลัวเนาะค่ะเนาะ อ้ากินกาแฟก่อนไหมคะมัวแต่เว้าอยู่ บ้านเฮาก็อากาศบัดนี้ก็ตื่นเช้าๆเนาะค่ะเนาะคนเฒ่าแก่โบราณเพิ่นว่างั้นเถอะ ดังไฟกองห้าขึ้นแล้วก็ ปั้นข้าวจี่ทาเกลือ ตีไข่แล้วก็เอาไข่อันทาไข่เนาะค่ะเนาะหอมๆซะแซ่บ กินร้อนๆต้มน้ำชากาแฟขึ้นซะเนาะค่ะเนาะคำพูดเลยว่ากินนั้นเฮือนเอ้ยตุ๊กตาสมัยอัน สมัยอันผู้เฒ่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่นะคะเอ็ดดีดีนะคะแล้วเธอก็ไปนอนนา นอนนาเนาะค่ะเนาะตอนนั้นบรรยากาศบ้านไร่บ้านนาเฮามันอากาศหนาวๆนี่โอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นเนาะค่ะ แดงๆซะเห็นงัวเห็นควายออกจากอัน เพิ่นปล่อยออกมาหรือว่าอันคนเพิ่น เอาออกมาให้มันให้มันออกมาย่างนำมันให้ไร่ให้นาเนาะค่ะเนาะแล้วคนมาก็จูงไปอัน นำทาง ฮ้องสกันโวกเวกโวกเวกแล้วคนเฒ่าเก่าโบราณนะคะเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเด้อค่ะที่เอ่ยเว้าให้ฟัง หาบ่มีแล้วค่ะทางแถวบ้านเอ้ยมัน เหียไปยาวนานแล้วอันวิถีชีวิตแบบนี้มันบ่มีเฮอเฮอเบิ่งดอกเอ้ยว่า เว้นแต่คนที่เพิ่นบ่ได้ขึ้นบ้านเพิ่นอยู่ไร่อยู่นาอีหลีหั้น เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหั้น ถ้าไปอันตอนเช้าๆก็เห็นอยู่ค่ะเป็นบางครั้ง แต่ก็บ่เสมอไปเดี๋ยวนี้งัวควายก็ ไปอันปล่อยทุกที่บ่ได้เด้อค่ะโดนปรับ เอ้าผมขึ้นมาอัน คล้ายๆผมติดอันอะ โดนปรับเนาะค่ะแนวนี้สมัยมันเปลี่ยนค่ะงัวควายก็ต้องมีอันเลี้ยงหรือว่า อม ที่ดินเนาะค่ะเนาะซื้ออัน ซื้อหัวว่างั้นน่ะปะหัวก็เป็นหัวหนามมักจับเป็นอัน หัวอัน เสาคอนกรีตแล้วค่ะเสาไม้ก็แทบน่ะบ่มีแล้ว หาเบิ่งยากแล้วค่ะ อันเสาไม้ก็บ่ได้ถูกเด้อค่ะแพงเสาเสาไม้ที่ทำเอ็ดหัว แต่ว่าคอนกรีตเพิ่นมันบ่ดอกเนาะค่ะเนาะปลวกก็บ่กินแต่ว่ามันหักง่ายตัวหั้นล่ะค่ะ ทางเฮือนเอ้ยตุ๊กตายังเห็นอยู่เพราะว่ามันเป็นถนนดินแดงอยู่บ้านบ้านเอ้ยเนี่ยค่ะเฮือนเอ้ยอยู่เนี่ย มันเป็นถนนดินแดงอยู่ เป็นถนนเอออันนี้เคยใช้เยอะแล้วล่ะค่ะมัน หลายปีมาแล้วแต่ก็บ่เปลี่ยนเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันบ่มีงบมา มองอื่นเป็นถนนลาดยางหมดเลยค่ะลาดอันซีเมนต์ เพราะว่าเอยอยู่อันบ่ได้อยู่นำตัวเมืองเอยอยู่เอยอยู่บ้านนอก ห่างจากตัวอำเภอสามกิโลครึ่ง ทางอันเทศบาลมันก็คืออันงบ งบเพื่อเอ็ดถนนเนี่ยค่ะถนนซีเมนต์คอนกรีตเนาะค่ะเนาะ พันก็ได้หมดเด้อค่ะ ทางหลังบ้านเอ้ยก็ได้เนาะค่ะเนาะมันเป็นอีกหมู่บ้านนึงเพิ่นก็ยิงยาวไปเลยมันเป็นนั่นทางว่างั้นนะปะ มีแต่เฉพาะทางหน้าบ้านเฮือนเอ้ยค่ะบ่ได้ ประมาณสัก เอ้ยว่าสองหรือสองกิโลนี่แหละค่ะ บ่ฮอดซ้ำเอ้ยว่าเอาประมาณอ่ะตีซะสอง สองหรือว่ากิโล กิโลครึ่งเนาะค่ะเนาะกิโลครึ่งถึงสองกิโล มันมีอยู่สามเจ้า <laughs> เว้าแล้วเว้าอีก ก็เว้าเรื่องอัน บรรยากาศโตนซื่ออันอันนี้เนาะค่ะเนาะเท้าความซะก่อนจนนะเพราะว่าเอ้าเราเว้าเตอฟังซะ มันอยู่สามเจ้าที่มันทางเทศบาลมันเริ่มเนาะค่ะ เฮือให้เฮือนาคนเนี่ยค่ะ สองเจ้าพันบ่ฮืออันพันบ่ฮือทำ เพราะว่าพันมันไปกินนั้น กินเฮือนาพัน หลายมาไปเป็น ก็ประมาณสัก ลุเข้าไปก็เม็ดนะคะเนาะเป็นเม็ดเฮือนเอ้ยก็คือกันค่ะเม็ดหมดพุ่นเลยอัน อีกฝั่งนึงหัน หลายปีที่แล้วพันขยับเอาแล้วเนาะค่ะเนาะพันก็เฮือแล้วพันเอ็ดเสาไฟฟ้า แต่บัดนี้มันต้องมาฟังทางเฮือนเอ้ยตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะพันก็มีงบมาก็บ่มีเพื่อนคัดค้านเด้ค่ะบัด บัดกรมอันโยธามาเพิ่นน่ะเอ็ดอีหลีบ่ได้ค่ะ มีการฟ้องร้องกันเป็นเรื่องใหญ่โตก็เลยบ่ได้ คือว่าอันหน้าดินเพิ่นกวงเนาะค่ะเนาะสองคนน่ะ อันเจ้าของที่สองที่เพิ่นติดกันแล้วเพิ่นเพิ่นบ่ยอมฮือเลยค่ะเพราะว่ามันกินที่เพิ่นเยอะ แล้วเพิ่นบ่ฮือเพิ่นบอกมันก็เลยมาหยุดอยู่ตรงห้วย ตรงห้วยว่าเป็นนาอันแม่เอ้ยตุ๊กตาพอดีเนาะค่ะเนาะตรงห้วยนี่มันสิมันเป็นห้วยสำหรับ คนบ้านนอกเพิ่นไปหาปูหาปลานะคะ แต่เอ้ยก็ยับเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะทางของอันแม่เอ้ยนี่แต่หึงแล้ว เพิ่นเอ็ดหงเอ็ดห้วยก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะเนาะความเจริญมาถึง บัดนี้มันยาวนานผู้เฒ่ามันก็เสียไปนานแล้ว บัดนี้มา โครงการมาโครงการเทศบาลมา บ่ยอมเฮอค่ะเอ้ยมันเป็นคนที่สามต่อไป ต่ออันมันเลื่อนยาวไปเลย บ่เฮอก็แต่ว่าเอ้ยก็ยับแล้วเด้อค่ะเอ้ยก็ยับเข้ามาก็ เม็ด ครึ่งเลยเอ้ยยับเข้าเฮอ ย้ายลักหัวหมดเลยเอ้ยก็นะ อันอายเอ้ยตุ๊กตาเป็นคนทำเนาะค่ะย้ายลักหัวเฮอหมดบ่ได้เฮอมีอันบัดนี้มันเริ่มมาเป็นห่างกันเป็นเม็ดกว่าแล้วค่ะกับคนที่เพิ่นบ่ย้ายเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นบ่ย้ายเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ชนะว่างั้นเถอะเพราะว่า มันบ่สามารถที่จะบังคับได้เนาะค่ะเนาะมันก็เลยเป็นทางเกียนแคบๆช่วงที่ว่า สองคนแล้วมาถึงจังมาฮอดมองเอ้ยตุ๊กตาเฮือนเอ้ยตุ๊กตาอยู่มันเลยจังกว้างขึ้นเสีย แต่ว่าจากเฮือนเอ้ยไปหน่อยนึงมันสิเป็นทางอัน ทางอันทางถนนดินแดงเนี่ยค่ะยาวไปเลยคนมันก็บ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันก็เอ็ดแต่บ่ได้ก็คงจะงบอีกกัน สามสิบสี่สิบ ปีพุ่นล่ะค่ะดีบ่ดีเอ้ยก็บ่ได้อยู่แล้วเอ้ยว่าหั่นอันตายไปแล้วก็มีเนาะค่ะเนาะบ่ได้ใช้ซ้ำ <laughs> ก็เลยบ่ได้ก็เฮออีกบรรยากาศนึงค่ะแต่ว่ามันเวลาหน้าแล้งฝุ่นมันหลายทางเทศบาลมันก็เอาน้ำมาหดเถอะพันก็หดเถอะตั้งแต่ช่วงอันเหือนเอยเท่านั้นเนี่ยค่ะเอยก็ว่าแม่นความเพิ่นอันช่วงอันสองคนที่ว่าเพิ่นบ่ได้อันนั้นเพิ่นก็บ่หดนะคะเพิ่นก็มาเริ่มต้นจากอันตรงหัวมุมเหือนเอยแล้วก็ยาวไปเลยเนาะค่ะเนาะก็เลยอันคักอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าเอยเหมือช่วงหน้าร้อนมันก็มาหดเถอะมีการโบกไม้โบกมือเฮอก็แต่ว่าเฮาก็เว้าแต่บ่ได้อันนี้แฮกไซให้ฟังค่ะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้แม่นบ่ค่ะคนเฮานี่นานาจิตตังนะคะอย่าคิดว่าโอ้เพิ่นบ่มีปัญหาเพิ่นมีปัญหาค่ะคือเพิ่นบ่ยอมมีการเว้าความกันด้วยค่ะเว้าความแบบหมู่บ้านขึ้นฮอดศาลแต่ว่าก็บ่ชนะเพิ่นแต่เอ้ยบ่ได้เป็นเตือดอกค่ะเพราะว่าเอ้ยบ่ได้อยู่หั้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าเฮาเมื่อก็มันก็รู้สึกว่ามันบ่สบายมันบ่สะดวกสบายถนนดินแดงในหัวแดงไปไล่เลยนะคะเพราะว่ามันมันฝุ่นเยอะเนาะค่ะเนาะยิ่งเดี๋ยวนี้หั้นระบบฝุ่นอันฝอยๆอันถนนมันปลิวกระจายเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่สามารถเอ็ดได้ค่ะอันนี้ก็แฮ่งใช้ให้ฟังเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเอยเนาะค่ะเนาะก็เลยปล่อยเลยตามเลยค่ะถ้าว่ามันฝุ่นหลายๆเธอเอยก็หดเอาเอาเอาน้ำฉีดเอาเนาะค่ะเนาะแล้วก็เลยแล้วถ้าไปเว้าเยอะมันเรื่องเยอะเอาอีกอย่างเราบ่ได้อยู่จุดนั้นก็เลยก็เลยบ่มีเพื่อไปเว้ากันแล้วมันแล้วไปเลยสินะคะบ่ได้มีเพื่อไปใส่ความเพื่อแล้วก็แล้วแต่น่ะพิจารณาเองเนาะค่ะเนาะสองคนพันก็ได้ถ้าพันบ่ยอมก็เป็นสิทธิของพันเพราะบ้านเราเป็นประชาธิปไตยแม่นบ่ค่ะเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันก็แต่ว่ามันก็เป็นอ๋ออ๋อขาดคุด
Ja, ja.
ยายาย <laughs> แฟนเอ้ยสำลักกาแฟ <laughs> สงสัยว่าตัวเว้าเตอเฮ้ยสินะมันบ่เข้าจือก็บ่ว่ากันแต่ว่าใช้เธอฟังเพราะว่ากินกาแฟเนาะค่ะเนาะอืมแวบเข้ามาแล้วยาวเลยอะก็เพื่อนๆมีความสุขทุกบ้านทุกคนค่ะเออ Tutaphafan ขอบคุณหลายๆที่มากินกาแฟนำกันคู่มื้อเนาะค่ะเนาะจักเราเว้าเตอฟังแต่ละมื้อสมปิแม่นบ่ค่ะมีความสุขกันทุกบ้านนะคะเด้อผู้เลิกเป็นไข้ก็เซาไวๆค่ะสวัสดีค่ะ